สวัสดีครับ วันนี้วันที่สี่ สิงหาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามผมทีมงานลำมังกรฟ้านะครับ ก็มาติดตั้งปั๊ม submerse พร้อมแผงให้กับน้าโข่งนะครับ อยู่บ้านหนองสลิดนะครับ หมู่ที่สี่ตำบลดอนขวางอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ท่อที่เราลงไปเราลงไปทั้งหมดสิบเจ็ดท่อนนะครับ ระดับน้ำที่เราเจออยู่ที่สิบสี่เมตรนะครับ ส่วนแผงก็เป็นโพลีนะครับ แปดแผงนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดกลุ่มเดียวกับพี่บอยนะครับ พี่บอยทับทันนะครับ ชุดนี้ เมื่อกี้นี้ก็มาดูแลเราเป็นอย่างดีนะครับ แกก็เดินทางกลับกันไปแล้วนะครับ พี่บอยกับน้าเจ๊กนะครับ มากันสองคนเลยนะครับ ผม นี่ตอนนี้นะครับ แสงแดดก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับ
โน่นก็จะฟ้าไปก็
แค่แค่รู้ว่ามีแสงครับ ว่าวันนี้เป็นกลางวันนะครับ
เอ็ดนี้มีสองที่ตรงโน้น
แต่ไม่รู้ว่าดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหนนะครับ ผม
บ้านน้องนายกนะ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าไฟฟ้ามายังไง กระแส แดดไปยังไงนะครับ โหแดดมาหน่อยเดียวนะครับ ตอนนี้ กระแส แสงแดดมาช่วยได้อยู่หนึ่งแอมป์กว่าๆนะครับ ไฟฟ้า เท่าไหร่นะครับ ไฟฟ้าเก้าแอมป์นะครับ ไฟฟ้าเก้าแอมป์เพราะว่าแดดไปออกนะครับ เดี๋ยวดูกันแบบชัดเจนเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ โซล่าหนึ่งแอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ความร้อนจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดูอากาศภายนอกนะครับ
ดูระบบ
เดี๋ยวเรายิงอากาศภายนอกก่อนนะครับ
เป็นเป็นนั่นแหละ
ขึ้นเท่าไหร่นะครับ
แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรผมแต่เราลองไหนก็ไม่ได้
นี่นะครับ อากาศภายนอกอยู่ที่สามสิบนะครับ สามสิบองศานะครับ เดี๋ยวผมจะยิงพื้นดินเลยนะครับ
ผมมันแนะนำก็จ้างแต่มันมันไม่มันไม่ได้ความมาตรฐานเขาก็งออะไรเรื่องเรื่อง
ประมาณสามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะยิงด้านหน้าเครื่องนะครับ เดี๋ยวยิงด้านหลังเลยนะครับ ดูว่าร้อนไหมนะครับ
ยังไม่มี
นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะยิงดูเลย
ออกความมาตรฐาน จริงๆ
ความร้อนอุณหภูมิอยู่ที่สามสิบสามองศานะครับ เดี๋ยวยิงคนดูนะครับ เดี๋ยวเราลองยิงคนดูนะครับ เดี๋ยวผมดูคนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะยิงอุณหภูมิให้ดูนะครับ ความร้อนเท่ากับอุณหภูมิของร่างกายคนเลยนะครับ ตอนนี้ สามสิบสามเท่ากันนะครับ ความร้อน ไม่ค่อยร้อนนะครับ เพราะว่าแดดไม่ออกนะครับ นี่ครับ มันไม่ร้อนนะครับ นี่สำหรับคลิปนี้นะครับ ติดตามเราคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดูว่าช่วงแดดออกมากๆ ช่วงที่แบบทำงานเต็มๆแล้วอะอุณหภูมิจะไปขนาดไหน แต่ตอนนี้ฝนมันตกด้วยครับ อุณหภูมิมันเลยไม่ขึ้นนะครับผม
จุดสั่งนะถ้าผมว่าง
นี่ดูนะครับ
นะเกิดก็กลับ
น้ำแรงหรือไม่แรงก็ไหลไม่ทันนะครับ ท่อที่ทำวางไปนะครับ ไหลไม่ทันนะครับ ล้นกันไปแล้วนะครับ แรงมากครับ หรือว่า ถ้าเป็นอย่างภาษาบ้านๆเราก็แหลงจัดนะครับ แหลงจัด
เตรียมตรงนี้นะ
แหลงจัดประหลัดบอกครับ นี่นะครับ
ตรงนั้นก็ไม่รู้
นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมและทีมงานร้านมังกรฟ้าก็ขอกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ใช้ผลิตภัณฑ์ทางร้านเรานะครับผมยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทางร้านด้วยนะครับผมฝากตัวไฮบริดตัวนี้ด้วยนะครับผม สุดยอดนะครับสุดยอด ยังไงก็ท่านเข้ามาศึกษาเข้ามาโทรมาหาเราได้นะครับนี่นะครับ ร้านมังกรฟ้าร้านสักนะครับศูนย์ ห้า หก ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้านะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฮบริดนะครับ ยังไงก็ทุกคนต้องมีนะครับอันนี้เป็นเป็นแบบต้องมีนะครับ ดีมากครับ ครับยืนยันนะครับจากช่างทีมงานร้านมังกรฟ้าทุกท่านนะครับผมยืนยันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณลูกค้านะครับ
ของเขาเยี่ยมจริงๆครับ ครับเยี่ยมครับเยี่ยมครับ
เยี่ยมไหมครับ นี่นะครับขอบคุณมากนะครับน้องโข่งนะครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ